โดยเมื่อวานนี้นะคะ ราคาทองคำปรับขึ้น สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รูปพรรณขายออก เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ขายออกบาทละ เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อย บาทค่ะ โดยทองคำเมื่อวานนี้นะคะ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปรับขึ้น สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเทียบกับราคาปิดของเมื่อวันก่อนนะคะ โดยราคาทองรูปพรรณขยับมาอยู่ที่บาทละ เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท อ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำที่เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีของเมื่อวานนี้ โดยทองคำแท่งในประเทศราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ขายออกบาทละ เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อย บาท ตามประกาศครั้งที่ หกสิบสาม ของวันนี้ ด้านราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่จุดสองศูนย์ บาท ส่วนราคาขายออกอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ขณะที่ราคาทองคำตลาดโลกอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ทางด้านฮั่วซิงเฮงก็มีการวิเคราะห์ค่ะแนวโน้มราคาทองคำเย็นนะประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยทองโลกมีการฟื้นตัวขึ้นจากการที่ดัชนีเงินดอลลาร์ได้เริ่มทรงตัวอยู่ในระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ห้า หน่วยหลังจากปรับฟื้น หลังจากปรับตัวขึ้นมา สี่ วันติดต่อกันนะคะ อีกทั้งบอนด์ยีนของสหรัฐอายุ สิบ ปีก็ยังคงทรงตัวที่ สี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ผู้ซื้อทองคำในจีนได้เข้าไปแย่งซื้อทองคำในตลาดเซินเจิ้นเพื่อตุนทองแท่งและก็เครื่องประดับก่อนเทศกาลตรุษจีน ซึ่งตลาดจีนก็จะปิดทำการนานกว่า หนึ่ง สัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ